ว้าว ล่าสุดบอสลิซ่าหลังหายไปหลายวันค่ะ บอสมาลงโปรโมท Born Pink in Cinema ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเจนนี่ก็ได้บอกว่าเจอกันเร็วๆนี้นะ และก็เป็นคิวของบอสลิสค่ะอันนี้แม่ฟ้องแล้วหนึ่งค่ะบอกว่าน้อยมาก แม่แม่แม่น้องลิซ่าก็ยังอยู่วงอยู่นะคะแม่ จะถึงยังไงก็ตามบ่นกันยับละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปโปรโมทโปสเตอร์โน่นนั่นนี่ชุดซ้ำบ้างก็ฟ้องน้องลิซ่าไปเลยนะจ๊ะ ติดแท็กไปได้เลยค่ะแม่ แต่สุดท้ายแล้วก็เข้าไปดูหนังอยู่ดีจริงไหมคะ เพื่อน้องลิซ่าแหละเนาะแน่นอนค่ะว่าวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ BLACKPINK ทั้ง สี่ คนจะไปร่วมเดินพรมชมพูและก็ขึ้นเวทีทักทายในโรง ซี จี วี ก่อนฉายด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้าไปชมภาพยนตร์ Born Pink ตารางงาน BLACKPINK อยู่ด้วยกันทั้ง สี่ คนก็จะได้เห็นเร็วๆนี้แถมล่าสุดค่ะทาง Spotify ก็ได้มีการ spoil ออกมาแล้วหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรปล่อยออกมานอกเหนือจากนั้นหรือเปล่า ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าอาจจะเป็นจานพันล้านก็เป็นได้ค่ะสำหรับพี่ How You Like That อ้าวล่าสุดฝากทุกคนไป engage นะคะ ไอ จี Story Boss ด้วยนะ มาลงขายของแล้วหนึ่งจ้า
What's up, Seoul City? I bring the pain like.